Facebook ตกที่นั่งลำบาก เป็นเรื่องปกติที่บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับประเทศหรือระดับโลกจะต้องพบเจอปัญหามากน้อยที่ต้องแก้ไข แต่สำหรับปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับ Facebook ในตอนนี้ นักวิเคราะห์พากันยกให้เป็นวิกฤตที่ยุ่งยากมากที่สุดในประวัติศาสตร์ 17 ปี นั่นคือประเด็น Facebook Papers เมื่อช่วงวันศุกร์ที่แล้ว 22 ตุลาคม สมาคมองค์กรข่าวกว่า 17 แห่งในสหรัฐอเมริกา เริ่มปล่อยซีรีส์รายงานเอกสาร ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Facebook Papers โดยเป็นเอกสารอ้างอิงว่าด้วยกลไกการทำงานภายในบริษัท Facebook ที่มีอยู่หลายร้อยฉบับ และบริษัทองค์กรข่าวทั้ง 17 แห่ง มีข้อสรุปออกมาว่า การทำงานของ Facebook นั้นนำไปสู่การเผยแพร่ข้อความปลุกปั่น สร้างความเกลียดชังในสังคม จากเมื่อวันศุกร์ที่แล้วกลายเป็นเหตุการณ์ใหญ่ยิ่งขึ้น เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่ 25 ตุลาคม เมื่อฟรานเชส เฮาเกน อดีตพนักงานผู้ออกมาเปิดโปงข้อมูลเอกสารลับของ Facebook และนำมาส่งต่อให้กับสื่อต่างๆ ได้ให้การแถลงต่อคณะกรรมการคัดเลือกของรัฐสภาอังกฤษที่กำลังตรวจสอบแนวทางการควบคุมบริษัทสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เปิดเผยว่าระบบอัลกอริทึมของ Facebook ถูกออกแบบมาเพื่อส่งเสริมเนื้อหาให้เกิดความแตกแยก Facebook จะยิ่งเติมเชื้อไฟแห่งความเกลียดชังให้กับโลก ทั้งนี้ Facebook จะต้องเผชิญกับข่าวฉาวว่าด้วยประเด็นความเป็นส่วนบุคคลมายาวนาน แต่ในสถานการณ์ Facebook Paper นี้มีเอกสารอ้างอิง ถูกปล่อยออกมาหลายฉบับ และเชื่อว่าอีกหลายฉบับคงจะทยอยออกมาเรื่อยๆนั้น ก็เริ่มทำให้ Facebook กำลังตกที่นั่งลำบากอยู่ไม่น้อย ซึ่งทางโฆษก Facebook เองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง CNN ตอบโต้และพยายามดิสเครดิตเฮาเกนว่า ถ้อยแถลงของเธอและเอกสารทั้งหมดนั้นเป็นการบิดเบือนภาพลักษณ์ การกระทำและความพยายามของ Facebook แก่นแท้ของเรื่องราวเหล่านี้คือหลักฐานอันเป็นเท็จ โฆษก Facebook กล่าว นอกจากนี้ทาง Facebook ได้เคยอ้างว่าทางแพลตฟอร์มมีการรองรับได้ถึง 150 ภาษา แต่เมื่อมีการใช้งานจริงแล้ว ระบบกลับรับรองความปลอดภัยแก่ภาษาอื่นน้อยกว่าภาษาอังกฤษ เพราะ Facebook ใช้ระบบปฏิบัติการ AI มาแปลภาษา อีกทั้งเอกสารดังกล่าวยังเผยให้เห็นเป็นต้นว่าเมื่อปี 2020 Facebook ไม่มีอัลกอริทึมคัดกรองข้อมูลที่ผิด หรือข่าวปลอมในภาษาเมียนมา ประเด็น Facebook Papers เกิดขึ้นในเวลาแทบจะไล่เลี่ยกับที่มีรายงานว่าทาง Facebook มีแผนเตรียมรีแบรนด์บริษัท พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อใหม่ โดยชื่อใหม่นี้จะสะท้อนไปถึงโปรเจกต์โลกเสมือนจริง Metaverse ของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ซึ่งคาดว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 ตุลาคม ในงาน Connect งานประชุมประจำปีของ Facebook ในขณะที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ยังคงดำเนินต่อไป ทั้งก่อนหน้านี้ทาง Facebook ได้ปฏิเสธจะพูดถึงรายงานนี้ด้วยซ้ำ ทำให้ในช่วงนี้ความเชื่อมั่นใน Facebook เริ่มถดถอยลงไปเรื่อยๆ ไม่เพียงแต่ในหมู่ผู้ใช้งาน หากแต่รวมไปถึงภายในบริษัทด้วยเช่นกัน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ